สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพายเป๊ปซี่ Family นะคะ
ไม่ฝากผมเนาะ
หนูไม่อยากขึ้นบ้านเลย
อยากขึ้นเหรอ
ถ้ายืดถ่ายตรงวงเขาก็ได้นะพี่เอ็น
เอาเบื้องหลังการถ่ายทำ
นี่หนูก็มาถ่ายพี่ชายนะคะ ถ่ายพี่ชายโปรโมทศูนย์คดนะ
พี่นอดักรู้ไหม
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ทำยังไงดี
ค่อยๆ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 แล้วก็เอามือไว้บนหัวเลย
เอาพี่พูดเลยบอก
เดินไหมเนี่ยเดิน
ทำยังไงตอนเขาเดินหนูทำยังไง
เดี๋ยวผมพาเดินเองครับ ไม่ครับ ให้เดิน
ทางโน้นแล้วกันนะครับ
ให้เดินแบบนิ่งๆ
เดินนี้นะครับ
เอามาเล่นกับน้องกับพี่เรา
พี่ CSN อีกแล้ว
โอ้ยเนี่ยพูดเจ้ามากเลย อันนี้ทำลงช่องเหรอ
ค่ะ
ช่วงนี้ตะคริวกิน
เหลือสกิ มีคนติดตามเยอะไหมครับ เดี๋ยว จะหันหน้าไปฝั่งนู้นแล้วก็จะให้ ได้ไหม
เจอกันได้หรือยัง
โอ้พี่ยอด follow ช่องพายเป๊ปซี่20,000อ่ะ โอเค
นี่
เดี๋ยวให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อนนะคะมอเตอร์ไซค์มา
บรรยากาศก็ดีนะคะตอนนี้ ไม่ร้อน จนเกินไป
ให้มอเตอร์ไซค์ผ่านไปก่อน
นี่ก็ ถ่ายรูปก่อนนะคะเริ่มจากการถ่ายรูป มีพี่ๆเข้ามาเป็นทีมงานนะ
เอาเลยนะ เอากล้องแบนนะ
อ๋อได้ทุกกล้องเลยครับพี่ แต่ว่าที่มันจะเห็นหัวช้างนะครับ
ของพี่มนต์สิพี่มนต์เชื่อมบลูทูธจากกล้อง
จะเห็นหัวช้างนะครับพี่
ได้โอ้ย เห็นหัวช้างบอก
ต้องนั่ง
ที่ต้น
ให้เขานั่งได้ไหมเขานั่งได้ไหมครับนี่หรือว่า
เขาย่อได้ไหม
เนี่ยนะ
บน
เดี๋ยวไปนอนกอดเนาะ
นี
แต่ก็เห็นช้างอ่ยู่ดีนะพี่
เออมันก็เห็นช้าง
3 4
ถ่ายข้างหน้าให้พี่ซี่เหมือน
เอาเรียง
เบบี้
จุงกะแม่ออบองปะโอนสยามกับเอ้ากับว่านับ1 2 3ได้ไหม
เดี๋ยวยังไม่ action เดี๋ยวยังไม่
เปล่าด้วยนี่เปล่าย่านคือกัน
อืม
เห็นว่า
เอามือไว้บนหัวหน่อย
เหมือนตามถ่ายเก็บเบื้องหลัง
พี่คิวนะครับ หายใจลึกๆครับ
มันเป่าใส่นะ
หนึ่งสอง action
จุงกะแม่ออบองปะโอนสยามสมัยกุ๊กกุ๊กคะเนีย ว้ายเอาไว้จำไม่ได้อีหยังวะ จุงกะแม่ออบองปะโอนสยามสมัยกุ๊กกุ๊กคะเนีย
รถ แซงมาอีกแล้ว
เอานี่
เนียงชัวเนียงชัว ไว้แน่สุมันนึ สุมันนึ
บนสูงห้อง
นะ ไว้แน่สมันจึง
ใช่ค่ะ
อุ้ยรถมาค่ะขออนุญาตนะคะพี่
มันผ่านก็ต้องผ่าน
นี่หนูกับคุณแม่ก็มาเป็นกำลังใจให้นะ
ยังหนูว่าน้อง
แต่เขาเชื่องมากเลย
เขาจับได้มากเลย ไว้แน่เอ้ยไม่ใช่เนียงสมันจึงเอ้ย จุงกะแม่เอาบองปะโอนสยามสมัยกุ๊กกุ๊กคะเนีย เนียงชุมัวดวงกมลน้ำกัน ไว้แน่
สับอันจืง
ผมต้องอัดไว้ก่อน <laughs> จำไม่ได้
คุณพ่อชูสองนิ้วนะเดี๋ยวนู่นโฟกัส
ภาษาเขมรมันพูดยังไงวะ จุงกาแม่อบองปะโอนกุ๊กกุ๊กคะเนีย
ซูมให้ดูคุณพ่อชูสองนิ้ว
เดี๋ยว
เอ้ยแม่จุงกาแม่อบองปะโอนสยามสมัยกุ๊กกุ๊กคะเนีย
ทำไม
เนียงอะไรเนียงชุมัว
ไอ้คนพูดเป็นไม่ขึ้นไปนั่ง
เนียงชุมัว เนียงชุมัว
โอ้น้องเมื่อยแล้วบ่
โอ้สงสารเอาแบนเอามาเลย
น้องเมื่อยละเอานี่งานนั่งลงดีๆครับ
สมัยกุ๊กกุ๊กคะเนียเนียงชุมัวดวงกมลน้ำกันไว้แน่สุมันจึงโมทิวเสเรน โต้ คุณแบน
รถมาพอดี
อัดเรียบร้อยแล้วเนาะต่อไปนะคะ
ครับแล้วก็ต่อไป เรียกชื่อกันได้เลยครับ
ยืนได้เลยค่ะ
เดี๋ยวแบนจะซูมเอาหนึ่งสอง
ลุกขึ้น
คุณแบนคะ ก่อนอื่นค่ะ ช่วยพาดิฉันลงจากตรงนี้ก่อนนะคะ
อืม
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ค่ะ อย่าลืมนะคะ อยู่สุรินทร์ต้องกินสุราค่ะถ้าไม่ดื่มสุราเป็นเทวดาสุรินทร์นะคะ อันนี้น้องชื่อ น้องเป๊ปซี่นะคะ
สวัสดีครับผม
เป๊ปซี่สวัสดีครับ
เปิดกันได้ แฮปปี้
โอเคนะ
ครับ
มาอีกทีเอากันพลาดอีกสักเทคนึงเถอะค่ะ
เอากันท่าอีกเพลงนึงพี่
เอาตอนสูงๆนี่
จะได้มีให้เลือก
เอาจังหวะสูงๆนี่เลยครับพี่เดี๋ยวน้องเขาไอ้นี่
แหละ
ปากเตรียมนม
เริ่มเก้งแล้วไปพี่กูเริ่มโยกได้แล้ววันนี้
รถใหญ่มา รถใหญ่มาอีกแล้ว ตอนอยู่ทำไมไม่เห็นมาเลย
ไม่เมื่อกี้มีมอเตอร์ไซค์สวนมาด้วย
ต่อไปเป็นการยืนนะคะเป็นยืนแทน
จุงกะแม่ออบองโอนสยามสมัยตุกตุกคะเนียงเนียงชุงวัดดวงกมลน้ำกำ ไว้แน่ สมจึงโมเทียวสเรน เจิดเจิด
ลืมต่อยืม
อ๋อไม่ไปเลี้ยวไม่ไปเลี้ยว
ไม่เป็นเรียว อ่ะเดินเอาพูดไปด้วยเดินไปด้วย
เอาจังหวะ เอาจังหวะอีกจังหวะที่พี่บอกว่าเอาลงนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะซูมเอาออกมาอย่างนี้ครับพี่ ทางไหนเนาะ
เล่นไปเป็น
คุณแม่คะแล้วก็เอาลง
ครับ
แล้วก็ช้างก็ลุก
ก่อนอื่นเอาอย่างหนึ่งสองสามหนึ่ง
เดี๋ยวนะครับ
บนสูงดิ
หนึ่งสอง action
ก่อนอื่นค่ะทุกท่านก่อนที่จะไปสาขาสุรินทร์ คุณแม่คะช่วยเอาดิฉันลงจากตรงนี้ทีค่ะ ไปค่ะไป
ไปไปพี่ไป
ไปแล้ว มาค่ะ ที่บ้านชอบเลี้ยงสัตว์ใหญ่ค่ะ
แต่พี่มนต์ดูชิลขึ้นนะคะ relax ขึ้น
วิ่งอะ วิ่งหิว
action หน่อยแล้ว ยกขาด้วย เอานี่ตามหัวลง เอานี่เอาดูดิ ดูดิยกขาดู
อันถ่ายทันใช่ไหม
โอเคนะครับ
แอนทำไมไม่เจิดช่วยหน่อย
เดี๋ยวไปถ่ายตามนะครับ
ถอยเดินไปทางนั้นจะสวย
พี่มนต์เจิดเอ้ยเจิดเจิดเอ้ยหน้าตาแอ่งหน่อยรอบหนึ่ง เอ็นมาเร็ว หน้ากากเอาออกเลย เอาหน้ากากออกหน่อยเปิ้ลมาเมมา ให้พี่กัน จุงกะแม่เอาบองตัวโอเซียมสมัยทุกทุก เรียน
โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ รักคิดถึงห่วงใยแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ยืนรอนี่อันนี้มาถ่ายรูปให้แม่หน่อย เดี๋ยวเขาก็จะเอา
ก็จะปล่อยให้พี่ๆเขาถ่ายทำให้นะคะ
อัดเลยตอนนี้
เปล่าแม่